พี่ทีมยืดนูเนียเอางานมาส่งแล้วนะคะ รับนะ เนีย my sweetheart ดูสิคนนี้มามอบความรักให้ทุกคนแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง วาดสลับเพศ อาทิตย์นี้ก็มีข่าวดีและข่าวร้ายมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบค่ะ เอาเป็นข่าวอะไรก่อนดีคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกข่าวดี ได้เลยค่ะ ข่าวดีก็คือ อาทิตย์นี้นูเนียส่งงานพี่ทีมยืดครบทุกงานเลยค่ะ ส่วนข่าวร้ายก็คือ นูเนียส่งงาน late ทุกงานเลยค่ะอีขอโทษพี่ทีมยืดด้วยนะคะ เดี๋ยวจะชดใช้ให้ด้วยเพชรเก้าก้อน
เพชรเก้าก้อน
ใน Minecraft นะคะ ได้ยินว่าช่วงนี้แอบมาเล่น Minecraft กันเยอะมากๆเลยฮึมไม่โกรธนูเนียนะ งอนะคะ เอา pickaxe เพชรด้วยไหมคะ เอาเยี่ยม <laughs> เอาล่ะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ คนดังที่เราจะมาวาดกันก็คือ สาวน้อยสุดน่ารัก ที่มีเสียงหัวเราะอันเป็นเอกลักษณ์คุณ อุซาดะเปโกระนั่นเอง มาดูกันดีกว่านะคะว่า ถ้าคุณเปโกระกลายเป็นหนุ่มอิเคเมงแล้วจะหล่อขนาดไหนนะ ปิ้ว เริ่มต้นด้วยการใช้สีแดงนะคะ แล้วก็มาล่างภาพกันดีกว่านะ วันนี้ก็จะท้าทายอำนาจมืดโดยการวาดมือทั้งสองข้างค่ะ นูเนียนะนะ จริงๆแล้วนะคะกัปตัน นี่แหละความลับของนูเนีย นูเนียวาดมือไม่เป็นค่ะ พระเจ้าดูไว้ซะ มนุษย์แมงปุ้งคนนี้จะท้าทายโชคชะตาค่ะ เมื่อร่างภาพเสร็จแล้วนะคะ ตามปกติเราก็จะต้องเข้าสู่ช่วงเก็บความรู้ ซึ่งวันนี้เราก็เราก็เราก็ เราก็จะตัดเส้นนะคะごめんなさいนูเนีย悪くないよごめんなさいนูเนียは悪くないよขั้นตอนการตัดเส้นวันนี้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าภาพร่างเราดูง่ายมากๆเลยอืมว่าแต่ จอนผมกับมือมันต้องตัดยังไงล่ะเนี่ยเอ้ยแต่ไม่เป็นไรค่ะ เรามีสิ่งที่เรียกว่า เปลี่ยนสีให้กลายเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ล่างใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ขอบคุณเทคโนโลยีที่ช่วยให้เราทำงานได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ พี่ทีมยืดคะลูเซียขอ insert ภาพ พี ซี คุง ที่เป็นพระเจ้า แล้วก็ มีนูเนี่ยนั่งกราบอยู่ได้ไหมคะ หลังจากตัดเส้นเสร็จแล้ว ก็ลงสี base กันค่ะ จากนั้นก็ลงเงา อาทิตย์ที่ผ่านมาเราลองทำงานกันไปหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์มากเลยใช่ไหมคะ แต่อาทิตย์นี้เราจะมาลองลงสีกันด้วยสไตล์ของเรานี่แหละสารภาพตามตรงเลยนะคะว่า ช่วงตั้งแต่ที่เริ่มทำรายการนี้มานูเนียงานเปลี่ยนแทบจะตลอดทุกอาทิตย์เลยค่ะ อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงทั้งหมด แต่ก็มีจุดเล็กๆน้อยๆที่เปลี่ยนไปค่ะ ก็เลยสงสัยว่าถ้าเราลองเอารูปแรก กับรูปปัจจุบันที่กำลังวาดอยู่ตอนนี้ มาเทียบกัน จะเป็นยังไงนะ เอาละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไหนลองเอางานมาเทียบกันดูสิ แตกต่างกันไหมคะ คุณสาวกคิดเห็นกันยังไง ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกลูเซียได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ลูเซียในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกด sub และสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ลูเซียด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิป และไลฟ์สนุกๆจากลูเซียนะคะ จะดูแลเป็นอย่างดีเลยนะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ก๊อกก๊อกตอนนี้ลูเซียมี membership แล้วนะคะ เริ่มต้นที่ห้าสิบบาท ทุกคนก็จะมีไอคอนสุดน่ารักต่อท้ายชื่อ หรือถ้ายังไม่ว้าวซ่าพอ ลูเซียก็มีระดับที่ สอง และระดับที่ สาม ที่จะให้ทุกคนได้รับชมคลิปลับสุดพิเศษที่มีแค่เราสองคนที่รู้ รีบมาสมัครกันเยอะๆนะ จุ๊บ อ้าวทำไมมันหลับตาสองข้างวะเนี่ย อ่า เอาอีกทีอุ๊ย อุ้ย